สวัสดีค่ะ วันนี้นำมาบอกวิธีการถ่ายรูปภาพที่เป็นตัวหนังสือให้กลายเป็นตัวหนังสือที่สามารถพิมพ์ได้นะ ไปที่กล้องถ่ายรูปเราเลยโหมดรูปภาพเลือกกรอบสีเหลืองด้านขวามือนะคะพอเลือกเสร็จแล้วนะคะสามารถกดเลือกคัดลอกขึ้นมาได้เลย หรือคัดลอกทั้งหมดนะคะแล้วไปไว้ที่โน้ตก่อนเลยได้เลยนะคะ กดแช่แล้วก็กดเลือกคำว่าวางค่ะ พอเลือกคำว่าวางแล้วนะคะ บริเวณนี้สามารถพิมพ์ลบได้ปกติเลยนะ แต่ในที่นี้นะ เราจะไปเมนูต่อไปคือเราจะแปลภาษาทั้งหมดนี้แหละนะคะ ให้กดแช่ที่บริเวณตัวหนังสือใดตัวหนังสือหนึ่งนะคะ กดแช่แล้วก็เลือกคำว่าเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็เลือกไปทางลูกศรทางด้านขวามือนะคะ หาคำว่าแปลภาษานะคะ แปลภาษาพอกดแปลภาษาเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะเขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้แบบนี้เลยง่ายๆมากๆ จากที่เรา copy ข้อความมาเมื่อกี้นะคะอ่ะเราลองเปลี่ยนบ้างนะคะ ลองเป็นภาษาจีนนะคะ ลองเลือกได้เลยนะคะ นี่เขามีเลือกให้เลือกภาษาหลายอย่างเลยนะ แล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะเลือกแบบไหน เราลองเปลี่ยนภาษาดูนะคะ เขาจะใช้เวลาในการเปลี่ยนแป๊บเดียว แล้วก็ในการแปลภาษาแป๊บเดียวมากเลยนะคะ วิธีนี้ง่าย ๆ มากเลยสำหรับคนที่แบบว่าอยากรู้อยากแปลภาษาหรือว่าอยากพิมพ์เอกสารด่วนสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยใน iPhone นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกรอบสี่เหลี่ยมในการถ่ายรูปให้ไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วเลือกคำว่าทั่วไปนะคะพอเลือกทั่วไปเสร็จให้เลือกภาษาและภูมิภาคนะคะ พอเลือกเข้าไปตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ข้อความในภาพบริเวณตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาปิดเป็นสีเทาอยู่ให้เปิดเป็นสีเขียวทันที แค่วิธีนี้ง่าย ๆ ค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว